แปดข้อดีใหม่ของ ISUZU D-MAX The One and Only ของปี สองพันยี่สิบหก ดียังไง ไปดู และข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยว มีการปรับกระจังหน้าให้มีแบบเส้นสายแบบ multi-layer ที่ให้ดูดุดันและสปอร์ตทำให้รถของเราดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้ามีการออกแบบลายใหม่ทำให้ไฟหน้าของเราที่เป็นแบบ Daytime Running Light มาพร้อมกับเส้นแบบ Modern Line ที่ให้รถของ Isuzu ของเราดูเป็นเอกลักษณ์ ดูหล่อขึ้นและเท่ขึ้น และก็เช่นกันนะครับสำหรับด้านท้ายรถยนต์ที่มีการปรับไฟท้ายในรูปแบบใหม่ที่ทำให้รถของเราดูเท่ดูสปอร์ตด้วยการตกแต่งไฟท้ายแบบไฟท้ายแบบ clear lane แบบนี้เลยที่สองนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเราที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ใหม่ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ที่เรียกได้ว่ามีการปรับขุมพลังใหม่นะครับทำให้มีการออกตัวขึ้นดีขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และรอยต่อเกียร์รอยชิดเกียร์ขับสนุกแรงขึ้น พร้อมกับอัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดรถยนต์ปิกอัพของเรา เรียกได้ว่าได้ทั้งความแรงที่แรง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดหรือ flat torque นะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าขึ้นเขาทางชันแค่ไหนขึ้นเขาก็สบายๆด้วยพละกำลังที่เหลือๆ และข้อที่ สาม ภายในห้องโดยสารดูสวยหรู ที่ให้มากกว่ารถกระบะ และข้อที่ สี่ มาพร้อมกับระบบตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่ ระบบตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่ความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ที่ให้มากถึง สิบเจ็ด ระบบของรถยนต์ Pickup Isuzu D-Max ในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ ห้า มาพร้อมกับระบบความสบายไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกลางที่เป็นแบบทัชสกรีน พร้อมกับเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าที่ให้ความสบายสำหรับคุณผู้หญิงที่ขับรถกระบะ และยังมาพร้อมกับความปลอดภัยของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ และข้อที่ หก นะครับ มาพร้อมกับโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงนะ ระบบช่วงล่างนะครับ ที่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีไม่ว่าคุณจะเข้าโค้งหรือออกโค้งนะครับ รถยนต์อีซูซุของเรามีการปรับระบบช่วงล่างของเรานะฮะให้การยึดเกาะถนนการจิกโค้งต่างๆนะครับทำให้เรียกว่าได้การขับขี่เข้าโค้งออกโค้งได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ ความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้ไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของรถนะครับ ที่หล่อๆแบบนี้เลยนะ สมรรถนะต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ที่ลูกค้าได้ไปเรียกได้ว่าจัดออปชั่นเต็มในรถยนต์รุ่นนี้สำหรับ D-Max Isuzu สองพันยี่สิบหก ของเรานะครับ และสุดท้ายนะครับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหารถยนต์ปิกอัพอเนกประสงค์ที่เป็นมากกว่ารถทั่วไปนะฮะหากต้องการสอบถามแคมเปญข้อมูลนะครับ สามารถทักสอบถามเซลล์พี่โต้งได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะฮะอย่าลืมไปกดถูกใจไปกดติดตามให้กับช่องรถยนต์อีซูซุป้ายแดงเชียงใหม่เซลล์พี่โต้งด้วย ท่านจะไม่พลาดแคมเปญดีๆ รวมไปถึงคลิปรถยนต์สวยๆ และสาระความรู้ดีๆจากช่องรถยนต์อีซูซุนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยพี่โต้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ D-Max Isuzu The One and Only สองพันยี่สิบหก เซลล์พี่โต้งครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม